ขึ้นดู
อ๋อ
เงี้ย
ไอ้นี่มันใช้ปลอกโชค อะไรของไอ้
โชคน่าจะ
ฮอนด้าไหม
เวฟครับ
อันนี้ใช้ปลอกฮอนด้าหรือเปล่า อ๋อถึงว่ามันแต่ว่าแผงคอเดิมใช่ไหม
เดิมอะเดิม
แล้วมันใส่ลงได้ไงวะ อ๋อมันใส่บูทตรงนี้ใช่ไหมใช่หรือเปล่า
ไม่นะมันก็
อ๋อเป็นบูทอยู่นั่นแหละ
อ๋อนี่นะ
เออช่วยกันนี่
เอาไหมขายต่อ
รถ <laughs> โอ้ยผม RXZ มีอยู่ก็ยังไม่ได้ทำเลย อันนี้คาบูอะไร
ไม่ ผมนี่ L อยู่ไง
อ๋อม
ผมดู L อยู่ไงี
L ด้วยอ่ะ
เรียวดี
แต่ท่อสวยนะ
ก็พังหมดแล้ว
ท่ออะไร SJR ของใครวะ SJR ของใครวะ SJR นึกไม่ออกเหมือนกัน โอ้แต่ว่านี่พักเท้าของหนุ่ยเลสซิ่ง แจม สวิงอาร์มก็สวยนะ
อามไข่
อาร์มไข่นี่สวย ซื้อมาเท่าไหร่นะกันนี้
ก็18,000รวมส่งอ่ะ
อ๋อ 18,000 รวมส่งก็ถือว่าโอเคนะ
14,000แหละรถอ่ะ14,000แต่ว่าค่าส่งมันแพงไงใช่ครับ
ค่าส่ง 4,000 นี่ VR แต่งน้อยๆแต่ว่ารอ VR จริง VR Special ซื้อมากี่วันแล้วนี่
3 เดือนแล้วไหมอ่ะ
3 เดือนแล้วนะ
ใช่ครับ
ใช้ได้อยู่นะ
3 เดือนนั่นแหละ
ก็กลับดีไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ไม่มีนะ สตาร์ทก็ง่ายเลยนะ
อันนี้ วัดรอบอะไรยังขึ้นอยู่ไหม
ไม่ขึ้นแล้ว
แต่ว่าไม่อะ
ไห นผมสตาร์ทให้ฟัง
เอาลองดู มาฟังเสียงท่อครับ ไอ้เครื่องก็โอเคนะเงียบเงียบเงียบดีนะ เต็มเลย ไอ้เครื่องเงียบมากเครื่องเงียบมาก VR อันนี้เป็นคาบูอะไร
กูเอ็นเนาะ น่าจะเอ็นแหละ
อ๋อน่าจะคาบู
ถ้าไม่เคก็เอ็นนี่แหละ
ก็ ร้อยอะไร147
ก็น่าจะ
ซีซี แต่รถก็สโลนิ่งดีนะ
นี่ไง
นิ่งนิ่งนิ่ง แจ่มมากแจ่มมากเลยคุ้มเลยซื้อมานะ
รู้ไหม
เนี่ยน่า
ก็ได้นะ
เครื่องนิ่มๆเลย เนี่ยน้ำมันเครื่องใส่แค่700
ใช่ไอกระป๋องเล็กพอนี่
ก็เท่ากับ เท่ากับเวฟเลย
ใช่ใช่
แปลกนะรถ150 ซีซีแต่ว่าใส่น้ำมันเครื่องนิดเดียวเอง
นิดเดียว ไม่ถึงลิตร ถ้าทุกวันนี้ต้องลิตรนึงอ่ะ
ครับ
550อ่ะ
ก็ใส่กระป๋อง800ได้นะ เหลือนิดนึง นี่ก็หม้อน้ำมีเนียมครับหม้อน้ำมีเนียมด้วยอันนี้ก็ ถือว่าแค่นี้ก็ลอยนะ
ใช่ครับพอน้ำสร้างแล้วนี่แพงแล้วน้ำสร้างพันกว่าบาทแล้วเนี่ย
แจมแจมแจม นี่ VR ก็ยังสวยอยู่ครับยังสวยอยู่
ยังขี่ได้อยู่นะ
ใช่ใช่วัยรุ่นก็คนเล่นเยอะเหมือนกันนะ VR นะ
ใช่ใช่
ถึงว่าจะหลายปีแล้วก็ตาม ส่วนตัวนี้ผมก็มี RXZ ครับแต่ว่า ทำไม่จบสูบทะลุตลอดเลยกลับไกลๆครับ
อ๋อ เอาพุทธนะ
ใช่ เซ็งกับที่มันสูบทะลุนี่แหละ ก็ยามาฮ่าเหมือนกันนะสายคลัตช์จะอยู่ด้านนี้
ใช่ใช่
แต่ถ้า Honda จะอยู่ด้านโน้นนะแล้วก็ CC จริง147 cc นะครับ ปลอกโช้คก็เป็นของน่าจะเป็นของค่าย Honda ครับน่าจะเป็นของพวก Nova
น่าจะฮอนด้าน่าจะตั้งแต่ที่รู้นะ ก็ต้องแต่ หน้านี่แหละ
อ๋อ แต่ก็มาใส่กันพวกนี้เยอะนะ
ใช่ใช่
แล้ว ก็หลายรุ่นนะพวก KR อะไรบางทีนะ
มันทำให้ดูโล่งไง
ก็น่าจะ มันไล่เบามั้งนะ
อ่า
โอเคแจ่มๆเลยอันนี้
โอ้ต้อง ทำอีกเยอะ
ขายต่อเท่าไหร่นะถ้าขายต่อ
ขายต่อ 15,000ไป
ใครสนใจมือหน้านะคันนี้ รถขับใช้งานอยู่ประจำว่าคันนี้ผมเห็นอยู่ตลอดกลับไปกลับมาอยู่แถวนี้นะครับ โอเคขอบคุณมาก
ครับครับ
ขอบคุณมากผม
ครับครับ เราจะให้แกมาทำท่อให้ก็ไม่ได้ก็
อ๋อใช่มันต้องทำขายึดจากตรงนี้ไปอ่ะถ้ายึดแบบนี้มันไม่อยู่
อ๋อ
นอกจากว่าพี่จะใส่ท่อเดิม
โอ้ท่อเดิมไม่มีแล้ว
แต่ว่าถ้าแบบนี้
น่าจะเปลี่ยนไปเลย
ใช่แต่ว่ามันก็ไม่อยู่อีกพี่ดึงจากตรงนี้ดีกว่า เชื่อมันถ้าแบบนี้มันเสียปลายทิ้งเปล่าๆเลย
ใช่เลยใช่เลย
เพราะว่าสวยอยู่
ขับไปเรื่อยๆก่อนนะ
ครับ ต้องทำขาจับมาจากตรงนี้แหละพี่ ให้เขาเชื่อมขาจับมาให้ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่
ไม่อย่างนั้นก็แบบต้องเปลี่ยนปลายไปเรื่อยๆแล้วมันเปลือง
ไปครับ
ครับผมกลับมาดีๆครับผม ดูสตาร์ทครับอีกทีครับผม นี่สตาร์ททีเดียวติดนะ 15,000 ครับใครสนใจ 15,000 คันนี้ เห็นไหมออกตัวนิ่มๆเลย แจมแจมแจม